พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกประกอบพิธีสดุดีวีรไทยและบำเพ็ญกุศลแด่ดวงวิญญาณของวีรชนที่บริเวณอนุสาวรีย์วีรไทย 2484 กองทัพภาคที่ 4 ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้กล่าวสดุดีวีรชนผู้กล้าที่ได้เสียสละชีวิตพร้อมกับยืนสงบนิ่งไว้อาลัย1 นาที จากนั้นได้วางพวงมาลาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและของผู้บัญชาการทหารบก จากนั้นได้มอบของขวัญให้กับทหารผ่านศึกสงครามมหาเอเชียบูรพาสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนามจำนวน 4 นายและประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอัฐิอุทิศดวงวิญญาณวีรไทย 2484 ณ ศาลาวีรไทย สำหรับวันวีรไทยนับเป็นวันสำคัญที่ทหารไทยได้เสียสละชีวิตต่อต้านกำลังผู้รุกรานที่ส่งกำลังยกพลขึ้นบกทางภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลาและปัตตานีเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 อย่างกล้าหาญจากการสู้รบในพื้นที่ภาคใต้มีทหารไทยเสียชีวิต 116 นายหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงพลตรีหลวงเสนานรงค์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 6 ในขณะนั้นและชาวภาคใต้ก็มีความระลึกถึงวีรกรรมในคุณงามความดีของทหารหาญที่เสียสละอย่างใหญ่หลวงในครั้งนั้นจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์วีรไทยขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนความทรงจำมิให้ลืมเลือน